ผมถามคุณสงกรานต์ก่อนดีกว่า
ถามกูทำไม
เอ้าเมื่อกี้เดินผ่านมาปุ๊บเขาทักคนนู้นคนนี้ใหญ่เลยเขาดูน่าสนใจ ถามว่าผมเพลงนี้อยู่ปีพศไหนครับผม
ปี เก้าสิบ ยังไม่ได้ปล่อย
มี่แล้วเอมี่คิดว่าใคร
คิดว่าพี่
คิดว่าผมเหรอ
หนูก็คิด
เพราะว่าอะไร
เงาเขาแปลกๆ
นายมาจากไหน คราวที่แล้วเขาไม่อยู่
สงสารพี่บอม แล้ววันนี้เราอยู่กับเกมมาเฟียดนตรี
มาเฟียดนตรีวันนี้นะครับอยู่กับนักแสดงจากเรื่องหุ่นพยนต์
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวกัน
ครับผมเจมส์ครับรับบทเป็นพาก้าครับ
สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะรับบทเป็นมีนาค่ะ
สวัสดีครับอัพครับรับบทเป็นเตะครับผม
แนะนำตัวแล้วแนะนำคอบ้าง
บุมนี้เล่นได้เหรอ
ไม่ละมารู้ตัวผ่านละมองมาเช็ค
เอาโอเคเกมนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะไปดูกติกากันก่อนเลย
กติกาผู้เล่นทั้งหมด หก คนจะผลัดกันเข้าไปจับฉลากเพื่อเลือกบทบาทของตัวเองจะมี สี่ คนที่ได้เพลงเหมือนกันซึ่งนั่นก็คือคนปกติและจะมี สอง คนที่เป็นมาเฟียดนตรี คนปกติจะต้องช่วยกันทายให้ได้ว่าใครคือมาเฟียตัวจริงผ่านการสืบค้นทั้งหมด ห้า รอบหากสามารถทายถูกว่าใครคือมาเฟียทั้งสองคนทีมคนปกติก็จะได้รับชัยชนะไปแต่หากทายมาเฟียผิดแม้แต่คนเดียวมาเฟียก็จะเป็นผู้ชนะแทน
ปั๊บเป็นไง เข้าใจเลย
รู้เลยรู้เลย
เอมี่ตอบมั่นใจหน่อยลูกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เยี่ยมมาก
โอเค
ไม่ยากไม่ยากโอเคเดี๋ยวเราไปจับฉลากกันครับว่าใครจะเป็นคนปกติแล้วใครจะเป็นมาเฟียครับ
ครับผม
สวัสดีครับอาภูมิพัฒน์ครับผม เฮ้ยคนปกติ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจับมาเฟียเองครับ
สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ วันนี้ฉันจะมาจับมาเฟียให้อยู่หมัดเลย
เจมส์ภูริพัฒน์ครับ ห้ามมองครับ โอ้ย ถึงผมจะเป็นมาเฟียนะครับผม รับรองว่าผมนี่รอบสุดท้ายแน่นอนครับไม่มีโป๊แตกเจอกัน
วันนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าไม่ใช่วันที่แล้ว เฮ้ยถ้าเป็นมาเฟียอีกก็ฮาเหมือนกันนะโอ้โห
<laughs>
เอ้า คนปกติ อ่ะคนปกติก็ได้หรือเราโดนมาเฟียจับ
ดีค่ะเรากลับมากับมาเฟียดนตรีที่รักมีที่รักไหมไม่มีที่รักไม่เป็นไรฉันกำลังจะจับโชคชะตาของฉันเองเพื่อพิสูจน์ว่าวันนี้ฉันอะ เป็นคนดีเริ่มเลย โอเคเห็นยอยักษ์ กูโป๊แน่ ฉันโป๊แน่นอนโอเคแต่รอบนี้ฉันคิดว่าฉันมีทีมที่ดีเราจะช่วยกันให้ฝ่ายคนไม่ดีชนะค่ะ
มา
เอ๊
มาดิครับ คนปกติ ก็บอกแล้วแบบคนดีใครมาเป็นมาเฟียวันนี้บอกเลยว่าโดนแน่
และเพลงที่เราใช้สืบกันในวันนี้ก็คือเพลง
มาเฟียป่ะมาเฟียไปเนี่ย
ไม่บอก
รอบเนี้ยมันจะง่ายกว่า อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วตอนแรกคือมาเฟียจะเล่นยากมากเพราะว่าไม่มีอะไรเลยคือต้องแบบว่า
เทปแรกนะเทปแรกไง
ใช่ต้องโกหกเนียนๆไปถึงแม้จะไม่เนียนแต่ก็ต้องพยายามให้เนียนซึ่งรอบนี้เราง่ายขึ้นเราจะมี choice ให้สี่เพลง
นั่นคือมีเพลงวัดประหลาด เกินปุยมุ้ย มูเตลูแล้วก็สายตาหลอกกันไม่ได้ หนึ่งในสี่เพลงนี้มีเพลงจริงอยู่
ใช่ แต่ความง่ายของ อี พี นี้ก็คืออ่าเหมือนมาเฟียจะรู้กันใช่ไหมมาเฟียจะรู้กันว่าแบบว่าใครเป็นมาเฟียด้วยกันเขาก็จะสามารถ tag team กันได้เลย
ตอนนี้ คนเป็นมาเฟียเนี่ยต้องทายชื่อเพลงถูกด้วยนะว่า
ใช่
ว่าวันนี้เรากำลังพูดถึงเพลงอะไรกัน อย่างเราอย่างอัพเป็นมาเฟียอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่เอาความจริงมาเล่นดิ
เราก็ต้องแบบอย่าอย่าให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่รู้ว่าเอ้ยเราพูดถึงเพลงอะไรกันอยู่วะ
ใช่
พร้อมยัง
ครับผมเกมแรก story ชี้คนร้ายครับ
รอบที่หนึ่งให้แต่ละคนเลือกคนที่ตัวเองสงสัยว่าเป็นมาเฟียที่สุดและถามคำถามที่เกี่ยวกับเพลงได้หนึ่งข้อ
โอเคเริ่มจากลุงก่อนแล้วกัน
กล้องถามใคร
อยากถามใคร
ผมถามคุณสงกรานต์ก่อนดีกว่า
ถามกูทำไม
เอ้าเมื่อกี้เดินผ่านมาปุ๊บเขาทักคนนู้นคนนี้ใหญ่เลยเขาดูน่าสนใจถามว่าผมเพลงนี้อยู่ปีพศไหนครับผม
ปี เก้าสิบยังไม่ได้ปล่อย
อ่ะเอ้ยป่ะเอ้ยถาม พี่ถามพี่ นักร้อง มีผมสั้นไหม
โอ้ผมยาวเลย
ยาวใส่เกงขายาวปะ
เขาสั้นๆเลย
มอไซค์
โอ้ขับรถจักรยาน
อะไรอะถามว่าอะไร
บอกว่านักร้องผมสั้นไหม
อ่ะนักร้องผมสั้นไหม
ประมาณนึง
ถูกนะ
ผม
พี่สง
อ่ะลุง
ครับ
ไม่อยากนั่งตรงกลางเลย เล่น
ลุงเพลงนี้เนี่ยในค่ายเขามีผู้ชายไหม
เฮ้ยเขาก็ต้องมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอยู่แล้วครับผมค่ายเพลงนะครับ
โอ้ทีมผมดีกว่าคุณเอมี่ ถามทำนองอย่างนี้ได้ไหม
ทำนองไม่ได้
groove groove อย่างเงี้ยนะ
เพลงช้าเพลงเร็วหรือเปล่า
เพลงช้าเพลงเร็วอ่ะ
มีทั้งสองเพลง
เฮ้ยเฮ้ย
มีทั้งช้าทั้งเร็ว
มีทั้งเร็วในเพลงเดียวกัน
ในเพลงเดียวกันเหรอ
เข้าใจเข้าใจ
เขาเขาออกอัลบั้มร้องหลายเพลง
เฮ้ยสโคปเข้าไปสโคปเข้าไป
เอมี่มาเลือก
ถามใครครับ
ถามพี่อัพดีกว่าถามพี่อัพวงเป็นกลุ่มหรือว่าร้องเดี่ยว
อ่า
ได้ไหม
เราก็ บางทีก็กลุ่มบ้างเดี่ยวบ้างแล้วแต่งาน บางทีแบบ member ไม่ครบหรือเปล่าจะต้องร้องเดี่ยวหรือบางคนแบบบางทีไปแบบครบๆก็แบบมาครบทุก member
พี่อัพเรียกใคร
เรารู้ว่ามาเฟียคือใครแล้วไงเราต้องบี้มันลงไป พี่เจมส์พี่เจมส์
โอ้ยเหี้ยเหี้ยถามมาผมได้ทุกคำตอบ
เพลงนี้มีท่าเต้นหรือเปล่า
เต้นได้เพลงนี้เต้นได้
อ๋อเต้นได้เต้นได้
โอเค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 อ่ะจบอันแรก
รอบแรกจบแล้วอุ้ย
คิดว่าใครเป็นมาเฟีย เดาก่อนคุณคิดว่าใครเป็นมาเฟีย
นี่ผมว่าเอมี่เพราะเขาแบบคลุมเครือคลุมเครือไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย
เป็นคนไม่ชัดเจน
เอมี่แล้วเอมี่คิดว่าใคร
คิดว่าพี่
พี่บอง
คิดว่าผมเหรอ
เพราะว่าอะไร
เงาเขาแปลกๆ
เพราะว่าเพราะว่าแอบมีคนดีในใจ
คนนั้นคือใครคนนี้คนดีแน่คือใคร
คนนี้แน่น่าจะเป็นเอ้ยหรือเปล่า เออเป็นคนดีแน่นอน
มาเรียนการแสดงนะรู้
เรียนเหมือนกัน
เขาดูมันออก
นี่จบการละครนะ
อ่ะพี่ปองพี่ปองคิดว่าใครเป็นมาเฟีย
ตอนนี้
ตอนนี้
ที่คิดเลยนะมีเอมี่แหละ
อุ้ยกับ
เห็นตรงกัน
แต่อีกคนน่ะยังไม่แน่ใจ
เอ้ยคิดว่าใคร
เฮ้ยเอ้ยอยากคิดว่าพี่ปองนิดนึงเหมือนกันคือหมายถึงว่าพี่ปองยิ้มอ่ะ
เขามีความสุข
อ่ะแล้วอีกคนเป็นใคร
หนูว่าโซนโซนเนี้ยหนูหมู่บ้านคือโซนโซนเนี้ยโซนเนี้ย
ชาวหุ่นพยนต์
ชาวหุ่นพยนต์เหรอ
ใช่
สำหรับพี่นะ พี่คิดว่าลุงไก่เจม
เพราะว่า
ชัวร์
เพราะว่าพอลุงบอกว่าคิดว่าเป็นเอมี่อ่าเขาไม่เห็นตรงกันนี่ข้าม
มีเอมี่แหละแน่ๆ
ความเห็นตรงกัน
ข้ามหูเลยไอ้เจม
อ๋อโบยเออ
เออโทษทีนะกูเก่งกูเก่งมากเกมนี้กูบอกให้
พี่อาร์คิดว่าใครพี่อาร์
คิดเหมือนคิดเหมือนอะไรกันเลยครับนี่พี่เจพี่บอม
เขาว่าอะไรครับ
พี่เจเขามีเขาเขาโลกโลกมาสักพักแล้วอะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่จับเสร็จแล้วเขาโลกโลกหมดเลยอะโลกโลกจังเลยอะ
ลกตั้งแต่นั่งอยู่
ขนาดขนาดนั่งยังนั่งเหมือนกันเลยอะ
อุ้ยอุ้ยก็เหมือนกัน
เอ้า
นั่งขัดสมาธิก่อนนั่งขัดสมาธิ
เดี๋ยวไม่รู้นะ
ปกติแล้วเนี่ยวิธีอ่านภาษากายคนกอดอกคือคนต้องการปกปิดอะไรบางอย่างนะ
เฮ้ย กอดอก แล้วเมื่อกี้พี่บองกอดรอบตัวเลย
รอบที่สองเต้นมันฟันคนร้ายให้ทุกคนเต้นท่าเต้นจากเพลงที่ตัวเองได้พร้อมกัน
ส่วนรอบนี้ครับ เราจะเริ่มดูแล้ว
ออกสเต็ป
เพลงนี้มีท่าเต้นแบบไหนคนที่รู้ให้เต้นแบบนั้นหรือจะไม่เต้นแบบนั้นก็ได้นะจะหลอกมาเฟียก็ได้ส่วนคนที่เป็นมาเฟียต้องพยายามให้เหมือนเพื่อนนะ อย่าโป๊ะนะ อ่ะมาพร้อมเลย
อ่ะพร้อมนะเต้นมันฟันคนร้ายเริ่มเต้นนะเออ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 
พี่เจมเต้นท่าอะไรอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยผมเต้นในตาผม inner
ไหนเต้นยังไงพี่เจมเต้นยังไง อ่ะพี่สมคิดว่าใคร
ฮะ
เมื่อกี้มีพิรุธใครมีพิรุธสุด
ตัวเดิมเลย ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
มันชัดชิบหายเลยอะเจมส์
เฮ้ยกอดอกนะกอดอกนะ
เฮ้ย
พิรุธพิรุธนะ
ไม่คิดว่าแบบคือมันมันสองชั้นไงเหมือนแบบหลอกสองชั้นว่างั้นกูไม่เต้นเลยดีกว่า ทำเหมือนรู้แต่ไม่รู้
อ่ะพี่เจมส์คิดว่าใครอ่ะ
ผมว่าตอนนี้มันมันพุ่งเป้าไปแบบชัดเจนไปหน่อยจะมีแบบตัวดีใจว่าแบบเฮ้ยเขาไม่มองกูอะไรอ่ะนี่ครับคนนี้
เฮ้ยโอ้โหคุณโบ้ยนะ
รายการอื่นที่ผ่านมานี่คือพูดพูดคนเดียวเลยนะรายการนี้เขาไม่พูดอะไรเลยนะ
คุณโบ้ยนะ
อ่ะคิดว่าใคร
เอ้ยอาจจะขอโหวตเป็นคนที่เต้นน้อยที่สุด
อ่าเพราะพอดูน่าสงสัยใช่ไหม
คือน่าสงสัยใช่เพราะทุกคนเขาออกสเต็ปแบบว่าหุ้ยจัดจ้านไง
ใช่ใช่
พี่บองพี่บอง
คือถ้าดูจากเมื่อกี้ก็ได้เพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็คือก็คือเจมส์ เพราะว่าในขณะที่ทุกคนเราหันไปปุ๊บคือกระพริบตาถี่แต่ว่าล็อกแรกด้วย
ลึกกว่าลึกเลย
อ่ะเอมี่
คิดว่าพี่คิดว่าพี่อัพ
อุ้ย
ใช่พี่อัพพี่อัพพี่อัพเงียบจริง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
คือตอนนี้ในหัวมันรันอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยเดี๋ยวพูดแล้วมันผิดหรือเปล่า
คือจากรอบเมื่อกี้ ต้องสงสัยตัวเองเพราะทุกคนอ่ะเอ้ยเอารู้เพลงเดียวกันบ้าง
เอ๊ะกูรู้ที่กูรู้มาใช่ใช่ไหม
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เออ
อ่ะพี่อยากคิดว่าใครครับ
เมื่อกี้เขาโบยมาแล้วอ่ะแปลว่าแบบเขามีพิรุธอยู่ดีอ่ะใช่คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับมาจากมาเฟียนี่ครับ
รอบที่สามชื่อรอบว่า Silent Mode ครับ
รอบที่ สาม ให้แต่ละคนโหวตเลือกคนที่ตัวเองสงสัยมากที่สุด และให้คนนั้นร้องเพลงโดยไม่มีเสียงออกมา
อ่ะสามสองหนึ่งโหวตครับ
เอ้า
เอ้า
เอ้าพี่ก็
เอ้าชีพี่ปองสามคน
เอ้าอ๋อพี่อยากเช็คเหรอ
พลิกเฉย
เช็คเช็ค
โอเค อ่ะนั่นพี่ปอง
ผมสอง
ต้อง Silent Mode ร้องเพลงนั้นออกมาแต่ห้ามมีเสียงเป็น
ท่อนไหนก็ได้
ท่อนไหนก็ได้อ่ะปากกว้างๆพร้อมไหมฮะ มองกล้องนะหนึ่งสองสาม อันนี้อันนี้ท่อนไหนเราลองท่อนไหนมา
โอ้ร้องมาตั้งแต่เริ่ม
แต่ intro
ตั้งแต่ intro
ฮะ
เขาดูมั่นใจ
ไม่นะเหมือนมั่ว
เขามั่นใจออกมาก่อนนะ
อ่ะพี่สงคิดว่าไง
พี่ว่าไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดคนนี้แน่นอน
คนนี้แน่นอนเอาออกไปก่อนเลยไม่ค่อยพูดอยู่แล้วเด้อ
ปากเลยปาก
ปากเลย เอ้ย
เอ้ยให้คะแนนความมั่นใจนะมัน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 เกิดขึ้นไวอะพอให้ลอง
เขาอาจจะสุ่มเพลงถูกก็ได้ เขาก็สุ่มมาจากในนี้ไงเขาอาจจะสุ่มถูกก็ได้ หรือเขาอาจจะรู้จริง
ชอบไอ้ชอบที่พี่มั่นใจ
แปลว่าแปลว่าเขาอาจจะไม่ใช่มาเฟียคิดว่า หรือว่าไง
ขอตาไว้ก่อน
ขอตาไว้ก่อน
ที่เหลือที่ว่าไงครับสามคน
เฮ้ยผมเชื่อใจผมเชื่อใจเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ร้องมาผมรู้สึกว่าใช่
อัพมึงดูรู้เรื่องเลยเหรอ
ผมมองแค่ข้างๆผมยังรู้เลยว่าพูดคำอะไรออกมา
เฮ้ยจริงว่า
เขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
อย่าเลยอ่ะเอมี่คิดว่าไง
เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว
คิดว่าพี่ปองไม่ใช่มาเฟีย
ใช่คิดว่าเป็นชาวบ้าน
อุ้ยมีจุดมีจุดเนาะ
แล้วมีใครมีใครมีใครในใจที่คิดว่าเป็นมาเฟียสองคน
เปลี่ยนเป็นใครเปลี่ยนเป็นใคร
ขอเปลี่ยนเป็นฝั่งนี้แล้วกัน
ว้าว
อ่ะเจมส์คิดว่าใครเจมส์คิดว่าใครเจมส์คิดว่าได้ไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้ได้อยู่เมื่อกี้มีคำแบบเออได้อยู่อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าแชทยังบอย
แต่ไม่มีในช้อยเลยเจมส์มึงเอามาจากไหนเนี่ย
เออ
อ่ะโหวตอ่ะโหวตใคร
พี่เจมส์
เจมส์
อ่า
เจมส์นี่โหวตใคร
เออ
หนึ่งหนึ่ง
อุ้ยแต่
เจมส์โหวตใคร
คุณอ่ะ
เอ้ย
คุณแบบโอ้โห
เอาคุณดูจัดแจงอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวคนนู้นคนนี้ดีคนนี้ดี
ระวังเขิน
พี่สองโหวตใคร
โหวตลุง
โอ้ย
โหวตกูทำไม
จริงมาเมื่อกี้คือพี่ก็จับไม่ได้ว่าท่อนไหนใช่ไหม
เออ
เอ้ยโหวตใคร
อุ้ย หนูโหวตพี่
เออ
แล้วเราโหวตใครเราโหวตใคร
เฮ้ยเราโหวตเจมส์ก่อนละกัน
เอาสองสองเท่ากันนะ
รีเฟนให้พูดให้พูดไหม
เอางี้เลยดีกว่าร้องออกเสียงเลยดีกว่ามาพี่ ออกเสียงเลยดีกว่าพี่
มั่นใจ
ไม่รู้จะพูดอะไรเราพูดแค่ว่าโหวตเราออกทุกคนจะเสียใจ
เออเพราะว่าอะไร
เพราะว่าพี่จะนั่งเงียบ
เพราะเราไม่ใช่
โอเคโอเคไม่เป็นไรกูยอมเสี่ยง กูเป็นคนแน่วแน่อยู่แล้ว
อ่ะทุกคนมีพี่เจมส์กับพี่ปออ่ะเดี๋ยวโหวตเลยสองคนชี้เลยสาม สอง หนึ่งชี้ครับ
เอางี้เลยดีกว่าร้องออกเสียงเลยดีกว่ามาพี่
โหวตเราออกอ่ะทุกคนจะเสียใจ
ครับ
โอ้จบแล้วกู
มีพิรุธคนที่โดนโหวตออกจากหมู่บ้านก็คือพี่ปอ เฉลยเลยไหมเฉลยเลยไหม
มองกล้องแล้วเฉลยว่าตัวเองเป็นบทบาท
ผมเป็นชาวบ้านครับ
เน่ กูรู้ละ
แต่ว่าแปลว่ามาเฟียยังเหลืออยู่นะสองคนในนี้
อ่ามาเฟียเหลือสองคนในนี้ นะ
แล้วอึมครึมแบบ
คือมาก
อ่ะรอบต่อไปรอบที่สี่นะครับชื่อ
รอบนี้แหละ
ภาพสเก็ตคนร้าย
รอบที่สี่ให้แต่ละคนวาดภาพที่เกี่ยวกับเพลงที่ตนเองได้ออกมาให้เพื่อนๆได้ดู
วาดเลยวาดเลยวาดเลย เปิดภาพสเก็ตครับ เออ
อัพตัวอะไรวะ
นักร้อง
นักร้อง อ๋อในนี้มีหลายคนมีหลายหัว เอมี่โอ้โหวาดสวยเชียว
นักร้องผู้หญิง
โอ้แล้วเป็นผู้หญิงหมดเลยในนี้ มันต้องเป็นหน้าม้า
ตาสวยตาสวยผมยาว
เรามีมาเฟียกี่คนนะ
สองคนสองคน
มันน่าสงสัยไปหมดเหรอ
ส่งส่งที่วาดเหมือนทุกคนเป็นมาเฟียหมดเลย
อ่าของเจมเป็นอะไร
เจม
ถั่วงอกเหรอ ถั่วงอกเหรอ
เด็กเด็กทรงอย่างแบด
ชอบจริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็มาทางเดียวกันนะนี่ก็แบบเป็นคนนี่ก็ผู้หญิงนี่ก็คนเป็นเด็กอะไรเงี้ย
คนเป็นเด็ก
เป็นเด็ก อ่ะของพี่สงวาดไปแล้วไม้บรรทัด
น้ำมันทัด อืม
ก็คือ
ความหมายเป็นของที่มีอยู่ในทุกเพลงได้
วัดประหลาดวัดประหลาด
มาปะล่ะ
คือมันมันมันอยู่ได้ยังไงบ้าง
มันก็มันก็อยู่ได้อยู่อยู่ในทุกเพลงเลยเนี่ย
อ๋อ แบบความยาวระหว่างสายตาแบบ ประมาณหนึ่งฟุต
มันหลอกกันได้ไหม
อะไรอย่างนี้
หลอกกันได้ไหมสายตา
ก็ได้
สายตาหลอกได้นะ
วัดสายตา หรือจะวัดปะล่ะ
เออมูมูจะรู้ก็ได้เข้าวัดไง
จริงจริง
แล้วเกินปุยมุ้ย
ถ้ามันเกินฟุตก็อาจจะเกินปุยมุ้ย
เกินไกลปุยมุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ของเอ้ยอ่ะ
ของเอ้ยมาแบบ abstract เพราะว่าเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยเห็นภาพเนี้ยแล้วมันจะมีความเหมือนคล้ายๆ comic art ที่เป็นรูปประมาณนี้
อะไร
อะไรมันเป็นรูปแบบ อุ้ม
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 ถ้าเป็นหนังสือการ์ตูนจะเป็นเสียงอะไร
อธิบายยากมากเลยเอาว่าเอ้ยความรู้สึกประมาณนี้แต่ว่ามีความอุ้ย ได้ด้วย
พูดอีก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 
พูดอีกพูดอีก
พูดอีก
จบแล้วอีกนิดต้องเต้นแล้วแหละ
อ่ะเกมสุดท้ายแล้วรอบที่ห้าเมโลดี้ชี้ชะตา
รอบที่ห้าเฉลยเพลงด้วยเมโลดี้โดยให้ร้องออกมาเป็นภาษาอะไรก็ได้หนึ่งท่อนแต่ห้ามเป็นเนื้อเพลงจริง
อ่ะหรือพี่ส่งป่ะพี่ส่งตัวอย่างตัวอย่างให้ดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดียวเดียวเมื่อกี้ก็ท่อนไหนท่อนไหนของเพลง
ท่อนพี
ท่อนพี อ่ะพี่เจมส์เลยดีกว่าพี่เจมส์
ไม่มีใน choice เลยเจมส์
อ่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ย ท่อนแรกนี่ท่อนแรก
คือท่อนปลายไปปลาย
ปลายปลายขอเพลงเอาปลายปลายฮุกแล้ว
ได้เพิ่มอย่างนี้ได้เพิ่ม
ฮะ
ได้เพิ่ม
ได้เพิ่ม ข้อมูลเต็มเลย
อ่ะเอมี่
No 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 no
เฮ้ยมีนิวจิ๋วด้วยเหรอวะเนี่ย
No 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 no
เอออ่ะพี่อัพ
อ่าอ่า
เอาโอเค
รถวิ่งผ่านเมื่อกี้รถวิ่งผ่าน
อ่ะพี่รู้พี่รู้รู้
อ่ะเอาของของตัวเองแบบพร้อมกันเลยทุกคนอ่ะหนึ่งสองสามร้อง
ยุงเยอะนะแถวนี้
อ่ะถึงตาที่ต้องโหวตแล้วถ้าครั้งนี้คนปกติโหวตผิดก็คือแพ้เลยสองคนที่คิดไว้ในใจคือใครอ่าเอมี่คิดว่าใคร
สองคนนี้เหมือนกัน
เอ้ย เอ้ยคิดว่าใครเอ้ย
เอ้ยอยากคิดว่าเป็น อาถรรพ์หุ่นพยนต์
เลี้ยงเลย
ไม่ใช่ เอ้ยอยากคิดว่าเป็น ยืนหนึ่งยืนหนึ่งกับ พี่อาร์
พี่เจกับพี่อาร์พี่ส่งคิดว่าใคร
เจมส์
ผมคิดว่าพี่
เอา
ก็เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า
เอาพี่หนุ่มออก
ไม่เป็นไร วัวเลย
อ่ะชี้นะแต่ว่าโหวตคนเดียวนะคนเดียวหนึ่งสองสามโหวตครับ โบสครับ โบสครับ
เอกฉันท์
อ่ะพี่เจมส์เฉลยของตัวเองนะครับว่าเป็นอะไร
ครับผม
เดี๋ยวมองกล้องนะครับสามสองหนึ่งครับ
ผมไม่ชาวบ้านครับ
บอกแล้วตัวปัน
หลอกหลอก มาเฟียครับผม
เป็นมาเฟียแต่ว่าตอนนี้ถือว่าเสมอกันเพราะว่ายังมีมาเฟียที่เหลืออยู่ในนี้คนนึง มีใครคิดว่าใครไหมในนี้เหลือพี่อาร์ตเอมี่พี่สงเอ้ย
ยากแล้ว
เอมี่คิดว่าใคร
คิดว่าไม่ใช่พี่สงกรานต์แล้วเอ๊ะหรือว่า แกล้งเหรอ
พี่ยักคิ้วให้แต่ว่าเรารู้แล้วพี่ก็รู้แล้ว
พี่สงคิดว่าใคร
ฮะ
พี่สงคิดว่าใคร มาเฟียตัวสีอะไร พี่อาร์ตคิดว่าใครครับพี่อาร์ต มาเฟียตัวสีอะไร
สดใส เป็นว่าสดใส
เออคิดว่าใคร
สดใสเหมือนกัน มันสดใสเหมือนกันไอตัวมาเฟียเนี่ย
อ่ะใครเป็นมาเฟียคนหนึ่งเฉลยตัวเองครับ
กระตุกสาย กระตุกสาย
อะไรเหรอ
อ้าว
ขึ้นมา
อ้าวพี่ไม่คิดว่าเป็นหนูเหรอ
ใช่มุกกำลังกำลังดีใจเลยว่าไอ้กูถูกแน่
พี่อาร์ตคิดว่าใครครับพี่อาร์ต มาเฟียตัวสีอะไร
สดใส มาเป็นเรื่องสดใส
ใครพี่คิดว่าใคร
ๆแวบแรกเราคิดว่าเป็นไอ้หนวดแต่ว่าพอเมื่อกี้มันแอบพูดอะไรออกมาประโยคนึงก็เลยเฮ้ยไม่ใช่แล้วก็เลยคิดว่าเป็นเอมมี่
อ๋อ
ตอนแรกคิดว่าเป็นพี่อาร์ตเพราะแต่พอพี่อาร์ตถามว่ามาเฟียต้องมีกี่คน ก็เลยเป็นคำถามเดียวกันในใจของหนูว่ามาเฟียต้องมีกี่คนวะแสดงว่าเราเป็นชาวบ้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ๋อถือว่านี่คือชนะยังยังต้องเดาด้วย
อ่ะเดาก่อนเดาก่อน
ตอนแรกอะถ้าอันนี้วิเคราะห์ก่อนตอนแรกในใจอะเป็นวัดประหลาดเพราะว่ารอบตอบคำถามเขาบอกว่าเฮ้ยเวลาไปออกงานอะไปบางทีแบบว่าไม่ครบวงเพราะว่าคิดว่าถ้าเป็นมูเตลูอะพิกซี่เขาเหมือนไม่เคยออกงานเดี่ยวว่าผู้หญิงสามคนแปลว่านักร้องสามคน หรือเอ้ยจีรัตสามคนวะ ไม่เอาแล้ว
ผมลอก
ในในขอขอขอแบบว่า
คำใบ้เหรอ
ไม่เอาพี่ส่งดีกว่า
ขอคำใบ้พี่ปองได้
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็ชัดเกินเปล่า
อ๋อเหรอแต่พี่ปองเขาเป็นคนดีมาตลอด
แต่ก็ฉันตอบพิกซี่มูมูเตลู
ถูกต้อง
เอาไม่เป็นไรครับรอบนี้ก็มาเฟียชนะไป ถามว่าทำไมมาเฟียอย่างนี้นะเพราะว่ามาเฟียเนี่ยถ่ายชื่อเพลงที่ชาวบ้านรู้ถูกนะครับเขาก็เลยเอาชื่อเพลงของเราไปหากินได้ นะครับนั่นคือหน้าที่ของมาเฟีย
ขอโทษแล้วกันครับขอโทษตำรวจมาจับเลย
เอาโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวให้นักแสดงจากหุ่นยนต์ฝากผลงานกันสักหน่อยครับ
ฝากด้วยนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับฝากด้วยครับมูเตลูครับ
ไม่ใช่
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ เป็นหนังผีคือหนังผีเนี่ยคือด้วยด้วยชื่อชันไฟตาเนี่ยอาจจะแบบเรื่องหนังผีต้องไว้ใจเขาแต่เรื่องนี้เป็นหนังผีที่แบบไม่มีตลกเลย
จริงจัง
จริงจังเลยใช่
แบบแบบลุ้นสยองขวัญอะไร
ลุ้นเลยว่า
ลุ้นตลอด
ว่าหนังมันจะ
มูเตลู อะไรอะไรฮะ ใครเป็นแฟนหนังผีก็อย่าลืมไปดู ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ลุ้นระทึกแน่
กับหนังเรื่องหุ่นพยนต์
หรือให้แบบว่าทางอ่ะ หุ่นพยนต์แบบว่าฝากผลงานตัวเองไหมคะแบบว่า ไอ จี ส่วนตัวแบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไอจีผมอาภูมิพัฒน์ครับ
เออ
ไอ จี เอมี่เอมิลี่ค่ะ
เจมเวทวงศาเตชาวัฒน์ครับ
เออ
ขึ้นให้ด้านล่างขึ้นให้ด้านล่าง
นี่ นี่ตัดออก
เอาโอเคครับเจอกันครับทุกคน
ขอบคุณนะคะ